การ์ตูนช่อง PJ ครับตอนหัวหน้ายากูซ่าพึ่งออกจากคุก ไปติดคุกอยู่ซะนาน <laughs> ในที่สุดก็ถึงวันที่ข้าได้เป็นอิสระ <laughs> นี่เจ้าลูกกระจอกข้ากลับมาแล้ว สวัสดีครับลูกพี่ ไปไปไป เข้าไปดูด้านในกัน ทุกคนยังสบายดีอยู่ใช่ไหม ลูกพี่มาออกมาต้อนรับแล้ว
ว้าว ลูกพี่
ลูกพี่ออกมาจากคุกแล้วเหรือครับ
สุดยอดเลยลูกพี่
ไอ้เจ้าพวกนี้ไม่ต้องมาเลียแข้งเลียขา ให้มันรู้ซะบ้างว่าเราอะเป็นยากูซ่าที่ใหญ่ที่สุดในเมือง การติดคุกเป็นเรื่องล้อเล่นของพวกเรา <laughs> ว่าแต่พวกแกจะเดินพันมือพันเท้าฉันไปถึงไหนเนี่ย ฉันจะเข้าไปนั่งในห้องของฉัน พวกเราลูกพี่มาเว้ย คิดถึงลูกพี่ที่สุดเลยครับ จากนี้เมืองซากุระจะไม่เหมือนเดิม ฮ่อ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 